ว้าว สวัสดีทุกคนนะครับ ช่องของเราวันนี้เราจะมาเล่นรถแล้วก็เล่นสัตว์ของเล่นกันนะคะ นี่ วันนี้มีทั้งรถแมคโคร แล้วก็ รถบรรทุกขนสัตว์ แล้วก็เจ้ารถดำตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่สามารถขนเจ้าช้าง Elephant ได้นะ นี่ทุกคน นี่ไปเลย ว้าว โอ้หงายท้องมาแล้ว ว้าว นี่ทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดเล่นกันดีกว่า นี่มีไฟออกมาจากบนหัวด้วย แล้วก็ตรงนิ้วด้วยทุกคนค่ะ นี่รวมถึง มีเจ้าช้างน้อยเล่นด้วยนี่ นอน นี่ แล้วก็มีเจ้าเป็ดกาบกาบน้อยด้วย โอ้ไม่ใช่น้อยเป็ดกาบกาบตัวเบ้อเร่อเลยนี่ โอ้ นี่คันเบ้อเร่อตัวเบ้อเร่อเลย โอเคทุกคนนี่เดี๋ยวเราไปดู ตัวต่อไปอ่ะพาเจ้าหุ่นยนต์ไปเต้นอยู่ใน รถดีกว่า โอ้ไม่ได้หงายท้องมาแล้วทุกคน นี่ นี่แล้วก็มีเจ้าช้างด้วย โอเคทุกคนวันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะบ๊ายบายนะคะ